นั่นก็เล่นคนเดียวสองเครื่องนะ แน่นอนจริง เล่นเองน่าจะโอเคกว่านะ ตัวเองรู้ว่าถอยอะไร ดูนะ เจ็ดสิบ หลบหนี ป้องกัน เป็นอยู่หก เจ็ดสิบชอบหมวกแต่นางฟ้ากองเป็นชิบห้าเล่น ตัดอีก ออกคุก นี่ก็ได้เสร็จเดิม ตามตามตาม ตาม อุ้ยสองเกาะแล้ว แหลมเลย บีบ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  บีบบีบบีบ อุ้ยหลุดสิบสอง หกถอยยากนะ ออกแปดเปล่า อ๋อออกได้ไหม อะไรล่ะพี่เรา นั่นแหละ อืมไม่ทันพูดเลย รีบซื้อไปไหน ไม่ออกหรอก แน่นอนจริง แน่นอนจริงๆเลย นั่นสี่อ่ะ นั่นสี่ ไม่ออกนั่นสอง ลองคุกเรือเรา โอเค นั่นสอง โอ้โหสีน่าเกลียดจัง อ่า ขำๆ <laughs> กะแล้วต้องไม่ให้ สองห้าออกสองสี่ บ้าเลย จะจบไม่ให้จบอีกแล้ว จนระเบื่อ ตั้งแต่เกมนี้โอย ไอเกมนี้ระบบมันโอยสกูตแน่เลย เล่นสกูตทีไรนี่ออกดีดีนะสเกล อื้อหือเป็นนี่ แน่นอนจริง คนนี้ซื้อไม่ได้ สามห้าพี่ ซื้อไปเลยพี่ เอาสิบเพื่ออะไรเนี่ย บิน เอาไม่เพื่อนแล้ว เราอะ ไงดีเนี่ย ไงดี เบิ้ลสิบก่อนนะ แหมสิบนะแต่ไม่เบิ้ล ไม่ออกอีก จะไม่ได้หรอก ได้วะ อะไรเนี่ย ซื้อปั๊บออกปั๊บเลยนะวิ่งด้วยจบ เปลี่ยนแผน ดี คงไม่ใช่ฝัน แต่เป็นคนสุดท้าย ที่เธอคิดถึง ฉันไม่ควรเข้าไป มีความเข้าใจ ของฉัน สายตา ที่เยือกเย็น เธอไม่เป็นความสุข เบิ้ลสี่ เอ้ยเบิ้ลสี่ออกสอง นี่ วันยิ่งเพี้ยน ยิ่งเล่นยิ่งเพี้ยน สิบสองไป <coughs> บริจาคให้คนจนหน่อย สิบเอ็ด สิบสองไป เอาเข้าโอเค ไม่ซื้อ ทำไมกูได้สิบเบิ้ลทำไมกูสิบไม่เบิ้ลวะ เมื่อกี้ เกินไปแล้ว อะไรจะขนาดนั้น หืม อะไรจะขนาดนั้นดู นี่มันอวยสกูตนี่หว่า ใช่ไหม สกูตซื้อเป็นออกซื้อเป็นออก ยอม อวยสกูตยอมอวยสกูตยอม เอาเว้ย ตัวออกเว้ย เลยจะออกบ้างไหม ซื้อ อืมไม่เห็นออกเลยทุย เกินไปเกม เอาเปอร์เซ็นต์ไหนมาวัด อืมสวยงามอ่ะออกบ้างไหมเนี่ย <laughs> ไม่เห็นออกเลย นั่นสิ เบิ้ลอ๋อเบิ้ลสองอ่ะ บ้าเอ้ย เราต้องตัดเขาไม่ใช่เหรอพี่ อือหือ ไปบินเน่าอยู่นู่นอ่ะ เธอจะไป <laughs> เรียบร้อย อ๋อเบิ้ลสิบ เพื่อ หก ซื้อ ผงก็ไม่มา อะไรกันเนี่ย เราจะออโต้ทำไมอะน่ะ โอ้ถอดใจเร็วไปเปล่า เนี่ยตูดเหรอ อ่ะอ่ะ
ออกเจอมั่งดิ
เราเป็นยางเราเป็นยาง
ออกเจอสำรวจมั้ง
อ่ะไปเลย
เรานอนอะไรกัน
<laughs> ไปเลย ขอบคุณน้องโบ๊ทครับ